มาดูผลฟุตบอลเจลีก 1 ที่ลงเตะเป็นนัดที่ 7 ของฤดูกาล 2020 กันนะครับ โดยลงเตะในวันอาทิตย์ที่ 26 กรกฎาคม 63 ที่ผ่านมา พร้อมกับอัปเดตตารางคะแนน และอันดับดาวซัลโวล่าสุดกัน เราไปติดตามกันเลยครับ ณ ทัศบอลทีวี ผลฟุตบอลเจลีก 1 ที่ลงเตะนัดที่ 7 ของฤดูกาลในวันอาทิตย์ที่ 26 ที่ผ่านมา เราไปไล่เรียงผลการแข่งขันกันเลยครับ คู่แรกคอนซาดาเล่ซัปโปโรเปิดบ้านเอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอส 3-1 คู่ถัดมาชิมิสุเอสพาวก็ได้ 3 แต้มแรกแล้วนะครับ จากการเปิดบ้านเอาชนะโออิตะทิริตะ 4-2 ส่วนคู่ซานเฟรชเช่ฮิโรชิมาที่พบกับนาโกย่าแกรมปัสคู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับ เพราะว่าเกิดปัญหาการพบโควิด -19 นะครับ คู่ถัดมาโยโกฮาม่า FC เปิดบ้านแพ้ให้กับอุระวะเรดไดมอนด์ 0-2 คาชิมะแอตเลอร์เสมอกับ FC โตเกียว 2-2 มาดูผลบอลเจลีก 1 กันต่อนะครับ คาชิวะเรโซเปิดบ้านเอาชนะเวกตะเซนไดไปแบบขาดลอย 5-1 คาวาซากิฟอนตาเล่เอาชนะโชนันเบวาเล่ 3-1 วิเซลโกเบเปิดบ้านแพ้กับกัมบะโอซาก้า 0-2 และผลคู่สุดท้ายซางอนโตสุเปิดบ้านเสมอกับเซโรโซโอซาก้า 1-1 จากผลการแข่งขันทั้งหมดนะครับ เราไปอัปเดตอันดับตารางคะแนนเจลีก 1 กันต่อเลยครับ อันดับตารางคะแนนเจลีก 1 ล่าสุดทุกทีมก็ลงแข่ง 7 นัดนะครับ มีเพียงแค่นาโกย่าแกมปัสและซานเฟรชเช่ฮิโรชิมาที่ลงแข่งเพียงแค่ 6 นัดนะครับ อันดับที่ 1 ยังคงเป็นคาวาซากิฟอนตาเล่ที่มี 19 คะแนน ตามมาด้วยอันดับที่ 2 กัมบะโอซาก้ามี 16 คะแนน ส่วนทีมที่มี 14 คะแนน ไล่ไปตั้งแต่อันดับที่ 3 นาโกย่าแกมปัส อันดับที่ 4 FC โตเกียว อันดับที่ 5 เซโรโซโอซาก้า อันดับที่ 6 อุระวะเรดไดมอนด์มี 13 คะแนน อันดับที่ 7 คอนซาดาเล่ซัปโปโร อันดับที่ 8 คาชิวะเรโซ ต่างก็มี 12 คะแนนเท่ากัน อันดับที่ 9 วิเซลโกเบ มี 9 คะแนน มาดูกันต่อที่ข้างล่างของตารางคะแนนกันนะครับ อันดับที่ 10 ซานเฟรชเช่ฮิโรชิมาที่แข่งไปแล้ว 6 นัด มี 7 คะแนนเท่ากับอันดับที่ 11 อย่างโออิตะ ทิริตะ และอันดับที่ 12 โยโกฮาม่าเอฟมารินอส ส่วนอันดับที่ 13 เวกันตะเซนได มี 6 คะแนน อันดับที่ 14 โยโกฮาม่า FC มี 5 คะแนน ส่วนทีมที่มี 4 คะแนน ไล่ไปตั้งแต่อันดับที่ 15 ซางานโทสุ อันดับที่ 16 โชนันเบวาเล่ อันดับที่ 17 ชิมิสุเอสพาวและอันดับสุดท้ายอันดับที่ 18 คาชิมะแอตเลอร์ มาปิดท้ายกันเช่นเคยที่อันดับดาวซัลโวเจลีก 1 ล่าสุดกันนะครับ อันดับที่ 1 ไมเคิลโอลุงกาจากคาชิวะเรโซยิงไป 5 ประตู ส่วนอันดับที่ 2 ร่วมมีถึง 4 คนนะครับ ไล่ไปตั้งแต่เคียวโกะฟูรุฮาชิจากวิสเซลโกเบ ยูโคปายาชิจากคาวาซากิฟอนตาเล่ เลอันโดเปเรราจากซานเฟรเช่ฮิโรชิมาและมูซาชิซูซูกิจากคอนซาลาเล่ซัปโปโรที่ยิงไปคนละ 4 ประตูเท่ากัน และทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลเจลีก 1 ที่ลงเตะในวันอาทิตย์ที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ส่วนในนัดถัดไปจะลงเตะในสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้ เราจะติดตามโปรแกรมของเจลีก 1 แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเรา เช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ